พากย์เสียงภาษาไทยโดย Cash Lovefriend Studio ณ เมืองแห่งหนึ่ง โอ้ นี่โปรเจกต์ผมเองเลยครับ สวยใช่ไหมล่ะครับ ผมคือ Ant-Man โอ้ สัตว์เจ็บชิบเผงเลย เยี่ยเจ๋งมากเลยครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่มันที่ไหน ตูม
หนูช่วยไปจัดการให้ที
โอ้ ลูกรักรู้ไหมพ่อ
ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบไป จะรีบกลับมาช่วย
โอ้ย สัตว์เจ็บชิบเป่งเลย
อย่าใจร้อน
โอ้ อยากรู้จังว่าเขาคือใคร กูอยากเป็นฮีโร่ คุณอยากเป็นฮีโร่ใช่ไหม ผมอยากเป็นมากเลย โอ้ เชี่ยอะไรกันวะ กระจอก โอ้ ผมอยากเป็นฮีโร่ครับ งั้นมึงไปหยิบชุดมาเลย โอ้ ก็ได้นะครับผม
ไม่ต้องห่วง โค้ดดิวสปายก็ส่วนหนึ่งที่จะโผล่ที่ไหนก็ไปได้
ใส่ชุดแม่งเลย หัวก้อย กูจะใส่ไม่ใส่ ใส่ละกัน แป้งร่าง <coughs> นี่มันรังมด โอ้ หนูน่ารักมากเลย ชิบเป่งแล้ว กูชิ่งละ ตัวเล็กมหาปราย กูหมั่นไส้มึงมานานแล้วด้วยสัตว์ โอ้ คุณอยากเป็นแฟนเหรอ ผมอยากเป็นแฟนคุณ โอเค 1 2 3 เจ็บตา โอเค งั้นคุณเป็นแฟนฉันได้ จาระไนกา โอ้ นั่นมันเชี่ยอะไร โอ้ คุณไม่คิดจะทำอย่างนั้นใช่ไหม เอ้ย <coughs> โอ้ช่วยกูด้วย โอ้ ไอสัตว์ กูเจ็บ กูรวมร่าง โอ้ คุณไม่คิดจะทำงั้นใช่ไหม ใช่ โอ้ ผมก็คิดว่าจะทำอย่างนั้น สมอ กระจอก ไอ Yellow Jacket กูลบแบบดิจิตอล โอ้ มึงเจอรถไฟมาปะไร โอ้ อย่านะ มึงตายกระจอกไอเวน โอ้ กรุณาไปกดคลิปกับ